มาแล้วครับพี่น้อง สิฮอดแล้ว เส้นทางที่คุ้นเคยครับ ถนนเลนเดียว <laughs> แต่ไหนแต่ไร นะครับ ในเฮาได้ก้อยครับ ได้ก้อยลาบข้าวต้มครับมากิน แวะจอดซื้อว่างหันนะครับก่อนสิเข้ามา บ้าน ขณะนี้เวลาประมาณ ไม่ประมาณครับ 8:04 น.ครับ ห่างจากคลิปว่างหันประมาณชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง ฮอดแล้วตะเวนขึ้น สวยแล้วเนาะ แม่อยู่บ่เนาะยันไปวัดอยู่นี่ ตัวมันยังเฮาเดี๋ยวสิไปหาอยู่วัด ก่อนอื่นผม ยังบ่ได้ล้างหน้าอยู่ครับพี่น้อง <laughs> จากคลิปที่แล้วที่ผมยังบ่ได้ล้างคลิปนี้ก็ยังบ่ได้ล้างคือเก่าครับ บรรยากาศพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ โอ้ยบักม่วงจับแล้วตัวนี้ ห่วย
ตายแล้ว
ม่วงหลายแล้วยามฮ้อนยามนะครับยามจักหน่อยก็ฮ้อนแต่ซุมื้อนี้ก็ฮ้อนแล้วครับ <laughs> ฮ้อนแล้ว เจ้า เป็นตาอันนี้เด้ช่วง อีกจักหน่อยก็ไต่จิรอครับ บรรยากาศ สวยสวยอยู่แต่อากาศยังหนาวอยู่ครับ คือลมวอยๆหนาวแล้วพี่น้องยังไม่ได้นอน <laughs> กินข้าวอาบน้ำเคลียร์ของแล้วผมก็สิได้ จีบจักจีบหนึ่งแล้วมันบ่ายๆเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายๆจะสิได้ออกไป พอระยะทางเช็คระยะทางอะไรมันบ่ครับ
อืม
ประมาณจักโล
51โล
โอ้บ่ไกล 11 โล บ่ไกลแต่ว่าก็ต้องไปฟ้าวไปนะครับ
ต้องไป ก่อนแหละเพราะว่ามันต้องเตรียมตัว
แม่น เตรียมตัวเพราะว่า เพิ่นนัดเราให้เราไปกินข้าวอยู่พู้นเราไป เพราะเราได้รับปากเพิ่นไว้แล้ว <laughs> โอเคครับถึงแล้วพี่น้อง เอ้า เรามีพายุบานปะเนาะ ฮัลโหล ปิดประตูอย่างนี้ มันจะไม่อยู่บรรยากาศงัว โอ้บักม่วงจับหน่วยแล้วครับพี่น้องพูด บักม่วงหน่วยแล้ว เฮ้ย ช่าง ครับ มันเป็นหัวไหม มันหัว มันโดนดอก เสียนหัว คอนกรีต แต่ตอนนี้เอาหัวใหม่ไปก่อน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เหมือนไม่มีใครอยู่เลยรถอีเถาไปอยู่แสดงว่า พอเขาไปทั้งในบ้าน นะครับ เดี๋ยวผมสิไปนำหามันก่อน อ้าวของลงถามผมหน่อยเดี๋ยวผมมา เพื่อเราอยู่ทางพุ่น พาพี่น้องดูบรรยากาศก่อน มีไฟอยู่บ้าน
บ่มี เออจะเป็นลงบัตรอยู่
ยันเรามาอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน แม่นอยู่วัดบ่อยู่วัดเหมือนบ่พุ่นเห็นรถ ไผนอนอยู่พุ่น มาเลยก็ได้ผมสิย่างเอา ถ่ายคลิปก่อน โอ้ยง่วงพี่น้อง <coughs> นะครับ <coughs> โอ้ง่วงหน่อยไหม ตาหักแท้ ตุปุตุปิแท้ บรรยากาศยามสวยๆอยากไปร้านค้าผมก็นะ หนายังไม่ได้ล้างอยู่พี่น้องเบิ่ง หนาก็ล้างมาจากกัน พี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศ ตรงไหนตรงหน้าคือเก่าครับ โอ้อากาศเย็นพอดีเลยเย็นโอ้โหดองผมลงผิวไว้มันบอกหมดแล้ว นี่เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านครับยังบ่ได้แยกหมู่บ้านครับแต่ว่ามันเป็นคุ้มที่แยกออกมา เขาเจ้าออกมาอยู่ข้างนอกแต่ว่ายังบ่ได้ ขึ้นเป็นหมู่บ้านครับเพราะว่าหมู่บ้านยังบ่ครบ หลังคาเรือนยังไม่ครบ ไปครับ ไปก่อนเลย <coughs> มื้อนี้หวยออกแม่นบ่แม่นเออมื้อนี้เลขออกนี่หว่า ที่16พี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ผู้ใดสิหมานผู้ใดสิรวยแลงนี้ครับถ้าเบิ่งครับ สวัสดีครับ ยังไม่ล้างหน้าเลย <laughs>
เดินสายอยู่แถวนี้พ่อมาดู
ใช่แม่นแล้ว ไม่ได้ล้างหน้าเลย
ยังไม่ได้ล้างนาเลย ลงจากเวทีก็มาเลย
ลงมาจากเวทีก็มาเลยครับ <laughs> บรรยากาศ ร้านค้ายามเช้าๆครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ปรางกู่ครับปรางกู่ แม่นครับมื้อนี้ปรางกู่ ทักทายพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ มัด
บางคนจะเตะ
ใช่ครับเดินเรียนมัด <laughs> แซงไปทีเจ้าก็เจ้าเลยอุทุมพร
บ่ ตะมูดว่าไง
ครับ ฮะ อันนี้เนทวะเนี่ย บรรยากาศ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง อีแม่เพิ่นน่าสิไปวัด เพิ่นไปวัดอะไรยามนี้เพิ่นไปวัด
ใจกูเนี้ย
อุทุมพร
โอ้
สี่แยกส้มปล่อย
อ๋อ
ส้มปล่อย
ตามจ้า
เวลาเนี้ย
ตาม
โอ้ พี่น้อง ตะปูครับ ตะปูครับ หากินยากเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะมีเจ้าของตลาดที่เขาเจ้าเขาเลี้ยงกัน ตอนนี้แม่นาสิไปวัดจากการสันนิษฐานของผมในช่วงระยะเวลานี้นะครับ โอ้ยกล้วยกินได้เด้อครับ จานเด้อ ฮะไม่ได้เหรอ อุ้ย ไปเร็วเลยครับ
เนี่ยแกพี่ตามตะเลียน
<laughs>
เดี๋ยวเจ้า
เขาเรียกว่าลงเวที โอ้ ครับ ว่าเนี่ยเนี่ย ว่าเนี่ยเนี่ย อ๋อ อันนี้ดิ ฮะ
ครับ
เมื่อคืนอยู่อุทุมพรครับ ครับ แซงเวทีเจ้าก็เจ้าเลยเนี่ย
ค่ะ
เร็วเวลาเนี่ย ทำอะไรจะตำพริก
ตำพริกตำแจ่ว
ครับ บรรยากาศที่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับโอเคคลิปนี้ไว้สนิทสักก่อนครับเรื่องสีเงาครับ เดี๋ยวอากำลังไปนำแม่ให้ครับพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บรรยากาศโอ้ยเป็นอยู่ครับ